นี่แหละครับพี่น้องครับ มื้อนี้สำหรับเครื่องบ่าวเมฆเนาะครับ อันนี้บ่าวเมฆสิพามายำนะครับ ยำปลาหมึกเนาะ ก็มีเห็ดหูหนูขาว เหลือแต่เมื่อวานนั่นละ ฮอทดอกก็เหลือแต่เมื่อวาน ก็มีหอยแมลงภู่เนาะ นี่ก็เป็นเครื่องยำบ่าวเมฆครับ นี่ เดี๋ยวบ่าวเมฆสิพายำมื้อนี้เนาะพี่น้อง นี่เสร็จแล้วครับพี่น้องครับ สำหรับยำปลาหมึก ใส่ฮอทดอก ใส่หอยแมลงภู่ ใส่เห็ดหูหนูเนาะครับพี่น้องครับ มุนอุ้ยปุ้ยครับพี่น้องครับ ยำรวมมิตรที่มากกว่ารวมมิตร <laughs> นี่แหละครับ สีสันหน้าตาครับ เป็นไงครับพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ บู๊ ผักกะมีประมาณครึ่งสวนนะครับพี่น้องครับ นี่แหละครับพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ครับ โอ้ สีสัน ขอทาอยู่เด้อเนาะพี่น้องครับ นี่ สุดยอดเลย เป็นตาแซ่บ น้ำลายแตกครับพี่น้องครับ ไป บัดนี้เราไปกินกันครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ ช่วงนี้พี่น้องอยู่กับบ่าวเมฆครับ มื้อนี้บ่าวเมฆก็สิพามากินนี่คือเก่าครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวเมฆได้ยำเนาะพี่น้องเนาะ ยำปลาหมึกครับ กับหอยแมลงภู่เนาะ แล้วก็มีเห็ดหูหนูขาว เหลือแต่คลิปที่แล้วละ แล้วก็มีฮอทดอกครับ ก็คือกัน เหลือแต่คลิปที่แล้ว ซิม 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 นี่ครับ สีสันหน้าตาครับ เป็นไง เป็นตาแซ่บบ่ครับพี่น้องครับ สุดยอดเลย เผ็ดสุดยอดครับพี่น้องครับ ความแซ่บก็สุดยอดคือกัน นี่ ซิม ซิม ซิมจักคำกันเด้อพี่น้อง ขอทา โอ้ แซ่บ ปานภัตตาคารเฮ็ด แซ่บครับพี่น้องครับ ซิมซื้อได้นี่ ไป เอาจริงครับพี่น้องครับ ผักเฮากะมีนิดหน่อยคือเก่าล่ะ ไป ลุยครับพี่น้องครับ คำโตๆ เนาะ เห็ดหูหนูเห็ดหยังก็แซ่บเนาะพี่น้อง ว่าจะไปตำซั่วแซ่บไหม มื้อนี้เอามายำก็แซ่บคือกัน ของมึงกรอบเลย สุดยอดเลยพี่น้อง น่าเชื่อ บ่แม่นเห็นหยังก็แซ่บ น้องเจ้าของไป บ่เป็นหยังกินผู้เดียวแล้วพี่น้องอะ กินผู้เดียวบ่ย่องของไปย่องกันนะพี่น้อง นี่ครับ ง่ายขึ้นมาโอ้ จานใหญ่จ้ะ ปลาหมึก เน้นๆเลยไปนี่ เห็ดหูหนู หน่อยข้าง ผักกะหล่ำเข้ากันเด้อ กะหล่ำปีครับ ยำ สดน้ำกันนะ ครับพี่น้องครับ หอม หอมหัวใหญ่กับหวานหวาน พัน รวมๆแบบพัน ไปย่ำขายอะไรอยู่เนี่ย ฝีมือเจ้าของ บุ้ย โอ้ สุดยอดพี่น้องครับ แซ่บ แซ่บเลย หมึกชิ้นโตๆ ผักเนี่ย นี่ครับว่ากินจะจน ต้องพลาดหรอก มันบ่เท่เนาะ แซ่บ แซ่บไหมพี่น้อง แบบแซ่บคือเอาครับพี่น้องครับ สำหรับยำปลาหมึกเนาะ ยำปลาหมึก ใส่หอย ใส่ฮอทดอก มุนอุ้ยปุ้ย เป็นว่ายำมุนอุ้ยปุ้ยดีกว่านะพี่น้อง เอาซื้อนี่ดีกว่านะ เดี๋ยวมีหยังกับแซ่บนั่นน่ะ ไม่ได้มุนอุ้ยปุ้ย สุดยอดเลยแซ่บมาก ปลาหมึก การข้อมันนะข้อปลาหมึกยักษ์นะ นี่ มีเอ็นแบบยำกรุบกรับกรุบกรับพี่เบีย แซ่บเอามายำสุดยอดเลย ราคากับบ่แพงพี่น้อง เห็ดหูหนูขาว แซ่บเลือด แล้วสิดูด เห็ดหูหนูแล้วสิดูดเอาเครื่องยำน้ำยำลงไป กินแต่แซ่บ อันนี้ หอย ฮอทดอก มีแต่แนวคักๆ มันมีแต่กุ้ง บ่ใส่ มันแพง <laughs> เราไม่เน้นแพงเราเน้นอร่อย ถูกอร่อยนี่นะ แซ่บ แซ่บครับ ปลาหมึกข้อปลาหมึกโลบ่ถึงร้อยพี่น้อง รู้สึกไม่เคยกินเลย มาเมกคือมาเครื่องโล ปลาหมึก ไหนเขาจะเอาหั่นไหนพอ40 กว่าบาท หลายๆอยู่เลยพี่น้องเครื่องโลกันละ กินไม่หมดแล้ว เนี่ยอยู่ข้างล่างเป็นหลาย โอ้คักคักคักปลาหมึก ดอก หอย เห็ด สุดยอด ของความแซ่บครับพี่น้องครับ ถามว่ามีสูตรบ่ บ่มีครับ ตามใจฉัน ฉันมักรสชาติใด เนี่ยปาก ฉันมักรสชาติใดฉันก็เฮ็ดแบบนั้นจังซี่นะครับ มันมีสูตร ครับสุดยอด แซ่บอีหลีพี่น้อง แปดดาว สุดยอดเลยพี่น้องครับ เนี่ยครับ สำหรับคลิปนี้ <coughs> ยำปลาหมึกเนาะ ปลาหมึก ฮอทดอก หอยแมลงภู่ แล้วก็เห็ด อันนี้คือยำมุ้นอุ้ยปุ้ยเนาะ อย่าไปยำรวมมิตรหรอก รวมมิตรมันต้องมีกุ้งนะ ขาดกุ้ง เลยเป็นรวมมิตรบ่ได้ มันต้องมีกุ้ง มีหมึก โอเคแหละ มีหอย แต่ว่ามันมีกุ้งนะ มันก็เลยแบบ ไม่ได้แบบถึงขั้นเทพแบบเป็นยำรวมมิตรนี่นะ ยำมุ้นอุ้ยปุ้ยอะไรกัน มีหยังใส่นั่น เดี๋ยวนะครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวเมฆก็สิถิ่มท้ายไปส่ำนี้แหละครับพี่น้องครับ ก็สิไปกินหลังฮ้านคือเก่า แซ่บ บ่ทันได้อิ่มดอกมื้อนี้ แต่ว่าก็คือสิบ่หมดดอก <laughs> ยังเหลือหลายอยู่ โอ้ แซ่บอีหลีครับพี่น้องครับ ปลาหมึก อ่ะ บ่าวเมฆก็สิถิ่มท้ายไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้องครับ คำสุดท้ายเนาะ เอาละคือพี่ บ่าวเมฆก็สิอำลาพาจากพี่น้องนะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้บ่าวเมฆด้วยนะครับ สำหรับคลิปต่อไปบ่าวเมฆสิพาพี่น้องไปเฮ็ดหยังก็คอยตามเบิ่งครับพี่น้องครับ ไปแล้วครับพี่น้องครับ